ครม.รับทราบหลักการ แลนด์บริดจ์ มูลค่า 2.28 แสนล้านบาท โดยนายกรัฐมนตรีมีคำสั่งการว่าโครงการแลนด์บริดจ์นั้นมีความสำคัญในการดึงดูดนักลงทุนเข้าสู่ประเทศไทย และขอให้ทุกกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการผลักดันโครงการนี้ไปข้างหน้า กระทรวงคมนาคมออกปากจะเร่งดำเนินการรับฟังความคิดเห็นจากนักลงทุนต่างประเทศหรือโรดโชว์เกี่ยวกับการพัฒนาโครงการแลนด์บริดจ์ทั้งนี้เพื่อนำข้อมูลมาประกอบในการจัดทำร่างเอกสารเชิญชวนผู้ลงทุนในการร่วมลงทุนโครงการ RFP ต่อไปสำหรับแผนการดำเนินโครงการแลนด์บริดจ์นั้น กระทรวงคมนาคมจะดำเนินการโรดโชว์ในช่วงพฤศจิกายนปี 2566 จนถึงมกราคมปี 2567 จากนั้นจะจัดทำกฎหมายพระราชบัญญัติระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือ SEC ภายในปี 2567 และจะมีการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายและสำนักงานนโยบายระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้ในช่วงธันวาคม 2567 ต่อไป รูปแบบการพัฒนาโครงการแลนด์บริดจ์นั้นจะเป็นลักษณะของการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐหรือรูปแบบของ PPP ฉะนั้นการดึงดูดให้ภาคเอกชนที่จะเป็นผู้ลงทุนในโครงการในลักษณะท่าเรือเดียวเชื่อมสองฝั่ง One Port Two Sides โดยมีองค์ประกอบได้แก่ท่าเรือน้ำลึกฝั่งทะเลอันดามัน ท่าเรือน้ำลึกฝั่งอ่าวไทย และเส้นทางเชื่อมท่าเรือทั้งสองฝั่ง และการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์หลังท่า
ฟังอย่างนี้แล้วอุ่นใจได้เลยนะคะ แลนด์บริดจ์และ SEC ของลุงตู่ได้รับการสานต่ออย่างแน่นอน